กำลังจะเข้าจอดปากช่องนะครับ มีโดเรม่อนอยู่นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีปากช่อง ที่นี่สถานีปากช่อง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากช่อง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 233 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุรินทร์ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้การโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีปากช่องไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีซับม่วง จันทึก คลองขนานจิตร คลองไผ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีปากช่องในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ